เราอยู่ที่ชินอุเมดะกันแล้ว ตอนนี้เราจะมากินมื้อเย็นกันที่ร้าน สองเก้าแปด อุเมดะ เราหาเจอแล้วอยู่ตรงต้นถนนตรงนู้น และนี่เรากำลังเดินมาที่ตลอดทางของชินอุเมดะ ที่นี่มีแต่ร้านอาหารทั้งนั้นเลย มีร้านอาหารประมาณแบบหลายร้อยร้านเลยแหละ แล้วเราก็กำลังเดินอยู่ว่า เฮ้ยร้านไหนน่ากินบ้างนะ แต่ว่าเราจองร้านแรกไว้แล้วค่ะ ร้านแรกที่เรา search มามันเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างยากินิคุที่เขารีวิวกันมาว่าอร่อยมากๆ และถูกด้วยที่สำคัญ แต่เราต้องรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนาะ ครึ่งชั่วโมงเราก็เลยมาเดินเล่นก่อน ซึ่งเราก็เจอตลาดแห่งนี้ค่ะ เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเลยนะคะ แต่ว่าเราหลงมาแล้วก็ดันมาถูกซะงั้น ที่นี่นอกจากมีร้านอาหารแล้วก็ยังมีเกมด้วย ลองไปดูเกมกันไหมคะว่ามีแบบอะไรกันบ้าง มีที่คีบตุ๊กตา มีเล่นเกมคอมพิวเตอร์ มีสาวๆด้วยนะ มีขายด้วยนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่หรอกมะ นี่ไงอันนี้ สล็อตก็มี สุดยอดเลย พี่บินจะลองไปเล่นไหมคะ
ไม่เป็นไร ไม่มีดวง
ตลอดทางเลยก็มีร้านเกมเต็มไปหมดเลย
โอเค
โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราเดินก่อน